สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่ม YNP ครับผม เปียกหมดแล้วครับเพื่อนตอนนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทักทายกันนะครับผม ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ กลางน้ำนะครับผมก็มาสร้างที่พักกลางน้ำนะครับผม วันนี้พี่เอกไม่ได้มานะผมมาฉายเดี่ยวเลยวันนี้ <coughs> ฉายเดี่ยว คนเดียวนะครับผม มาสร้างที่พักก็ตอนนี้ก็มุงด้านบนเสร็จแล้วนะครับเพื่อน ก็ล่มเลยนะครับสามารถอยู่ได้แบบ สบายๆเลยนะ แล้วตอนนี้แบบ ปลานี่แบบ ดังแบบจุ๊บๆจับๆเลยนะรอบๆรอบๆที่ผมอยู่นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม คุณจัสดานะครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่โนมนะครับสป.ลาวครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับคุณSIT นะครับผมสวัสดีครับผม SIT Channel นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์บุญยืนครับสวัสดีครับผม <laughs> ก็ พอดีช่วงบ่ายนะพักก็เลยมาไลฟ์สดนิดหน่อยนะครับผมมาทักทายเพื่อนๆนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ สร้างที่พักกลางน้ำนะครับผมสวัสดีครับอาจารย์บุญยืนนะครับสวัสดีคุณสาครครับสวัสดีครับทานข้าวหรือยังครับผม ทานข้าวเที่ยงกันหรือยังครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ทานนะเดี๋ยวก็คิดว่านั่งไลฟ์สดสักครู่นะฮะแล้วก็เดี๋ยว ก่อนที่จะนี้เดี๋ยวก็จะมาทำ อาหารกินที่นี่ด้วยนะครับผม สวัสดีครับน้องหนุ่มสวัสดีครับคุณโพนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคุณสิริชัยสวัสดีครับผมขอบคุณสำหรับหัวใจด้วยนะขอบคุณครับผม อาจารย์บอกว่าพี่เอกล่ะครับไปไหนอ๋อวันนี้พี่เอกติดโอนะครับทำโอนะครับที่โรงงานครับ วันพรุ่งนี้พี่เอกหยุดนะวันนี้พี่เอกก็เลยไม่ได้มานะครับผม ก็ผมก็เลยต้องมาฉายเดี่ยวครับอาจารย์ ก็เมื่อคืนก็ไลฟ์สดด้วยกันแล้วก็ทักทายนะครับแต่คืนนี้วันนี้พี่เอกก็ไม่ได้มานะครับผม คุณเจษฎาบอกว่า ใช่ที่พี่เอกทำหรือไว้หรือเปล่าครับอ๋อใช่ครับผมที่นี่เรามีโปรเจกต์นะฮะที่อยากจะทำด้วยกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ครั้งก่อนพี่เอกมาคนเดียวพอดีผมติดธุระนะก็เลยไม่ได้มาแต่วันนี้ พี่เอกก็ติดธุระพี่เอกก็ไม่ได้มาผมก็เลยมานะครับแล้วก็ต่างคนแล้วก็พี่เอกว่ามาเสริม มาทำอะไรให้ดีนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใช้สถานที่ร่วมกันนะครับผม ใช่ครับผมที่นี่เลยนะครับที่พี่เอกทำเลยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับผมสวัสดีคุณ จักริดนะครับผมสวัสดีครับคุณจักริดครับพี่สาครบอกว่าภาพชัดเสียงชัดเจนเลยครับนะครับกลางน้ำครับผมใช่ครับผม <laughs> ก็ชัดเจนใช่ไหมครับพี่สาครครับผม <laughs> พี่หนุ่มทำอะไรกินครับก็ผมเอามาม่ามานะครับผมวันนี้ก็น่าจะเป็นมาม่ากับไข่นะเป็นเมนูง่ายๆครับผม ก็เดี๋ยวไลฟ์สดสักชั่วโมงนึงนะครับเดี๋ยวก็มีโอกาสจะ เดี๋ยวจะทำเตาที่นี่ด้วยนะครับทำเตาแล้วก็ก่อไฟตรงนี้ได้ด้วยนะ ก็ที่ผ่านมาพี่เอกก็ทำไม่เสร็จนะแต่ตอนนี้ผมได้ตัดไม้ผมได้ทำอะไรทำโครงหลังคาอะไรขึ้นมาใหม่หมดเลยนะครับผม ก็สามารถที่จะมาพักอาศัยได้เลยนะครับผม สวัสดีครับลูกพี่ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีคุณ รัตนะครับณรัตนะครับผมสวัสดีครับผมแล้วก็วันนี้ทำอะไรมั่งครับอ๋อวันนี้ผมมาต่อเติม หรือว่ามาต่อเติมมาเสริมนะครับโดยใช้ตะปูนะครับเอาตะปูอะไรมาเสริมนะครับที่พี่เอกทำตอนนั้นใช้เชือกฟางเนาะมันไม่แข็งแรงนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ที่นี่ในการทำคลิปเรื่อยๆนะครับมีคอนเทนต์หลายอย่างเลยที่นี่นะฮะมีกับดักมีอะไรหลายอย่างที่เราจะทำก็เลยวันนี้ ผมก็เลยมาเสริมนะฮะวันนี้พี่เอกไม่อยู่นะผมก็เลย ตอนแรกคุยกันแล้วว่าจะมาแต่พอดีพี่เอกติดโอนะครับก็เลยไม่ได้มานะครับผมรอชมครับผมขอบคุณมากครับรอชมเลยนะครับผม <laughs> เดี๋ยววันนี้ถ้าผมกลับไปบ้านไปทันผมก็จะรีบตัดต่อแล้วก็จะรีบลงนะครับแต่วันพรุ่งนี้ผมมีคลิปแน่นอนก็คือทำสะพานนะครับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆชมด้วยนะครับวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นสะพาน ทำกับร่วมกับน้องๆช่องบางหวันนะครับผม อ้าวสวัสดีครับพี่เอกมาแล้วนะพี่เอกมาแล้วครับผมพี่หนุ่ม <laughs> เป็นไงบ้างพี่เอกนี่เป็นไงข้างบนข้างบนตอนนี้เดี๋ยวผมจะเสริมไม้แล้วก็สามารถขึ้นไปนั่งข้างบนได้นะผม ไอเดียแบบจะทำแบบเจ๋งๆเลยพี่เอก ครับผมอาจารย์บุญเย็นก็รอชมนะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับผม ก็ พี่เอกอยากจะให้ทำอะไรบ้างก็บอกมาได้นะครับผมเอาตอนนี้ผมเสริมไม้เสริมอะไรขึ้นไปเยอะพอสมควรแล้วก็ตอนนี้กาง ผ้าใบเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถอยู่ได้แบบเย็นสบายเลยนะครับผม สวัสดีครับอาจารย์นะพี่เอกสวัสดีอาจารย์บุญยืนนะครับผมอาจารย์บุญยืนก็สวัสดีครับคุณเอกนะฮะ <laughs> พี่เอกก็ไปทำโอนะครับติดโอนะฮะก็เลยไม่ได้มานะครับผมแต่ตอนนี้ก็เข้ามาดูไลฟ์สดด้วยนะ ก็คุณสาครก็สวัสดีครับพี่เอกนะครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีซึ่งกันและกันนะครับผมเพื่อน บ่ายนี้ทานข้าวกับอะไรครับผมทักทายกันเข้ามาได้นะ อุ้ยผมถ้าเอาเบ็ดมานี่น่าจะตกปลาแถวนี้น่าจะได้เลยเนี่ยบรรยากาศดีมากครับผมนี่ครับผมอยากให้เพื่อนๆดูบรรยากาศโอ้ย โอ้โห นี่ครับบรรยากาศสุดยอด เป็นแบบ ดงป่ากฐินที่แบบโดนน้ำท่วมนะแล้วก็ทำให้ต้นกฐินเนี่ยตายก็สามารถตัดกฐินนะเอามาทำเพิงหรือว่าเอามาทำชั่วคราวนะมันน่าจะไม่ทนแหละแต่มันก็สามารถทำได้อยู่เพราะว่ามันเป็นกฐินที่ตายน่าจะเป็นเพิ่งตายนั่นแหละเพิ่งตาย ไม่กี่เดือนเนี่ยครับผมก็สามารถที่จะตัดเลื่อยมาแล้วก็เอามาใช้ได้สบายเลยนะครับผม คุณนัทนะครับบอกว่าติดตามลูกพี่นะครับตั้งแต่กินมะนาวกระโดดน้ำแล้วครับขอบคุณมากนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆจริงๆแสดงว่าประมาณสัก 4-5 ปีที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมครับน่าจะประมาณ 5-6 ปีแล้วมั้งที่ผมอยู่ช่อง m peng c นะครับผม ก็สวัสดีพี่เอกสวัสดีพี่สาครนะครับแล้วก็ ปลาออกไหมครับพี่โนมก็คือปลาเยอะมากพี่เอกแบบปลานิลน่ะลอยขึ้นแบบพี่เอกพูดเลยนะครับผมลอยขึ้นมาแล้วแบบจุบๆจับๆนะเมื่อกี้เพิ่งมี น้องในหมู่บ้านนะครับมา น้องแถวอีกหมู่บ้านหนึ่งไม่ใช่หมู่บ้านเรานะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับมาดำปลาแถวนี้ 4-5 คน แต่ก็ไม่ได้ปลาสักตัวนะครับเพราะว่าน้ำอย่างนี้มันดำปลายากหน่อยนะครับมันไม่ใช่เป็นห้วยเป็นอะไรเนาะก็มันเป็นแบบเป็นอ่างกว้างๆนะครับก็ไม่สามารถที่จะ ยิงลำบากเลยแหละครับผม ก็น้องๆก็เพิ่งไปเมื่อกี้นี่เองนะฮะแล้วก็เมื่อกี้ก็มีคุณลุงอีกคนนึงก็มาเที่ยวมาเยี่ยมที่นี่ด้วยเหมือนกันนะเพิ่งคุยกับเขาเสร็จไปนะครับผม ก็คุณ สวัสดีค่ะคุณหนุ่มนะครับส่งกำลังใจให้ค่ะสวัสดีครับ คุณกฤษ สุดานะครับคุณกฤษสุดานะครับผม ขอบคุณมากๆครับผมที่เป็นกำลังใจให้นะครับผมคุณพี่ขวัญสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับผมวันเสาร์นะครับสีม่วงครับพี่ <laughs> ใส่เสื้อ <laughs> วันอะไรสีแดงครับผม <laughs> พอดีผมชอบใส่เสื้อสีแดงนะตัว มันแบบมันทำอะไรมันแบบจ้าดีครับผม <laughs> ก็ ใช่ใช่ครับนะครับ5-6 ปีแล้วใช่ครับผมเนาะน่าจะประมาณ5-6 ปีที่แล้วนะที่ทำ m peng c ครับผม คุณหมีแพนด้านะครับสวัสดีครับครับหมีแพนด้าบอกว่าร้อนอบอ้าวขนาดเนาะนะครับไอ้หนุ่มโอ้ไม่ร้อนนะครับตรงนี้แบบ เย็นเลยครับผมเนี่ยตรงนี้แบบน้ำแบบนี้เลย <laughs> สามารถเอาน้ำมาแบบพรมตัวเองได้เลยอ่ะเย็นตัวนี้เสื้อผมเปียกแล้วนะเสื้อนี่ ตั้งแต่เช้าแล้วเปียกหมดแล้วครับผมลุยกลางน้ำตั้งแต่เช้าแล้วครับผม เสื้อยังชุ่มอยู่เลยนะ ก็อาจารย์บอกว่า มองหา มองเอามองมาดักปลาครับอ๋อ ได้เลยครับอาจารย์เดี๋ยวผมจะลองหา แบบ อะไรก็ได้นะมาลองดักดูตรงนี้นะผมว่าได้จะได้นะ เพราะว่าต้องมีวิธีอะ แต่ปลาตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะแบบขึ้นแบบพี่เอกบอกเลยนะครับจุบๆจับๆจริงๆนะ เมื่อกี้ผมมานี่แบบปลานิลตัวใหญ่ๆเนี่ยประมาณไซส์ประมาณ8นิ้ว7นิ้ว8นิ้วนะลอยขึ้นเต็มแล้วก็ขึ้นมาหายใจแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย น่าจะได้แน่นอนครับอาจารย์สุดยอดแน่นอนตรงนี้บรรยากาศแบบสุดๆสุดๆจริงๆก็นี่ครับผมเป็นกลางน้ำนะครับเนี่ยอยากให้เพื่อนๆดูบรรยากาศเนาะนี่ เป็นแบบติดน้ำแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยติดน้ำแบบแล้วก็ต้นกฐินเนี่ยตายนะครับเยอะมากนะครับผม แล้วก็เราสามารถที่จะเอากฐินเนี่ยมา ตัดมาแล้วก็มาทำเพิงทำชั่วคราวแบบเนี้ยสบายเลยครับผม ก็บรรยากาศดีมากครับผม เพื่อนๆทักทายมาได้นะครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับพี่เอกเป็นไงบ้างเนี่ยกินข้าวอยู่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เงียบกริบพี่เอก เป็นไงบ้างพี่เอกทำงานวันนี้เหนื่อยไหมครับผมแล้ววันพรุ่งนี้พี่เอกจะเข้ามาใช่ไหมครับ พรุ่งนี้พี่เอกจะเข้ามาช่วงเช้าใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันช่วงบ่ายเนาะ ก็วันพรุ่งนี้นะครับนัดพี่เอกไว้ก็พรุ่งนี้พี่เอกก็จะหยุดนะฮะ โรงงานพี่เอกก็จะทำจันทร์ถึงศุกร์นะจริงๆนะแต่วันนี้ติดโอนะครับผม เอ๊ พี่เอกว่าคืนนี้นอนได้หรือยังครับ <laughs> แล้วแต่พี่เอกเลย ตอนนี้พี่เอกคืนนี้จะมานอนก็ได้นะ ผมว่าบรรยากาศนี่ได้เลยนะ พี่เอกกลับมากี่โมงอะครับ พี่เอกกลับมากี่โมง แล้วก็มาเจอกันก็ได้นะครับ เดี๋ยวนัดกันแล้วก็เข้ามา เดี๋ยวผมจะรีบช่วงบ่ายเดี๋ยวผมจะอัดนะ ผมจะไปตัดไม้แล้วก็จะทำเป็นแหนนอนแบบสุดยอดแน่นอนพี่เอก แล้วก็จะทำที่ก่อไฟทำอาหารด้วยนะพี่เอกนะ อ๋อมาถึงบ้านมา6:30เหรอพี่เอก ได้เลยครับได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันพี่เอก แล้วก็ เดี๋ยวมาคุยกัน แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันเนาะที่นี่นะครับ ตอนนี้แบบมี เพื่อนๆนะครับที่เขาเป็นนักตกปลาเนาะก็มาตกปลาอยู่ใกล้ๆนู่นนะ ก็มีหลายคนเลยนะวันนี้นะครับ เป็นวันหยุดเนาะวันเสาร์ก็ทุกคนก็มีโอกาสมาแบบนั่งตกปลาชิวๆนะครับ แล้วผมว่าตรงนี้ก็สุดยอดนะ ถ้าเราเอาอาหาร มาบ่มไว้นะ แล้วก็ตกปลาเนี่ยปลานิลตัวใหญ่ใหญ่มากนะไซส์ประมาณทอดนี่อร่อยอร่อยเลยล่ะ นะครับ เดี๋ยวเรามาทำคอนเทนต์ตรงนี้ด้วยกันนะครับผม ก็เพื่อนๆสามารถทักทายนะครับ แล้วก็ คืนนี้ไลฟ์สดด้วยสิครับ <laughs> อาจารย์บุญยืนอยากให้ไลฟ์สดอีกแล้วนะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวดูนะอาจารย์เพราะว่าคืนนี้ผมไม่แน่ใจนะผมพอดีผมติดน่าจะติดธุระน่าจะประชุมฮะน่าจะประมาณสัก2 ทุ่มจะมีการประชุมคืนนี้แล้วไม่แน่ใจว่าจะเข้ามาที่นี่กี่โมงเนาะ แต่2 ทุ่มคืนนี้ผมมีประชุมนะครับอาจารย์ แต่ถ้าหลังจาก2 ทุ่มไปถ้าผม น่าจะเสร็จประมาณ3 ทุ่มเนี่ย ถ้าเสร็จแล้วผมก็อาจจะเข้ามากับพี่เอกนะครับผม พี่เอกบอกว่าพี่หนุ่มทำเตาด้วยครับโอ้ใช่ครับผมพี่เอกเดี๋ยวเสร็จจากเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำเตาตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะต้มมาม่ากินด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปดูในคลิปได้นะพี่เอกนี่เดี๋ยวผมจะรีบทำเตาให้เสร็จแล้วก็ทำที่พักทำอะไรนะครับเนาะก่อนพี่เอกมาแน่นอนคืนนี้พี่เอกสามารถมาใช้สถานที่ได้เลยนะ แบบน่าจะเสร็จแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมจะรีบทำให้เสร็จเลยนะครับพี่เอกครับ เดี๋ยวเรามาลุยคอนเทนต์แบบเจ๋งๆด้วยกันแน่นอนนะพี่เอกอย่าลืมกับพี่เอกนะ ถ้าพี่เอกเอากับดักมานี่ผมว่ามันแน่นอนนะครับผมคืนนี้ <laughs> เป็นอย่างที่เราพูดกันพี่เอกเอาพวกอะไรต่างๆเนาะอุปกรณ์การดักของพี่เอกนะ อ๋อคุณแพนด้าบอกว่าพี่หนุ่มพา ไปบ้านร้างหน่อย <laughs> ช่วงนี้ผมไม่ได้ไปบ้านร้างเลยนะครับผมน้องแพนด้าครับคุณแพนด้าครับช่วงนี้ผมไม่ได้ไปบ้านร้างจริงๆเพราะว่าการไปบ้านร้างเนี่ยผมบางครั้งเราไม่รู้ว่าในบ้านร้างมันมีอะไรเนาะ แล้วก็ที่ผ่านมาผมไปแบบ ก็กลัวเหมือนกันนะแล้วก็ที่สำคัญก็กลัวเรื่องของเหมือนกับว่าเราไปบุกรุกหรือว่าอะไรของเขานะครับ เดี๋ยวถ้าเขาไม่พอใจหรือว่าเขาจะเอาเรื่องเราเนี่ยมันสามารถเอาได้เนาะผมก็เลย ไม่ช่วงนี้ก็เลยไม่ได้เข้าไปบ้านร้างเลยนะครับผมต้องขอโทษเพื่อนๆ FC บ้านร้างด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าผมเข้าไปที่บ้านร้างเนี่ยอีกอันนึงก็คือ ผมไม่รู้ว่า มันจะมีสิ่งลี้ลับหรือว่าอะไรเนี่ยเพราะว่า อันนึงก็คือ ก็เลยไม่อยากจะเข้าไปนะช่วงนี้นะครับผมก็เลยจะทำแบบ ที่พักหรือว่าอะไรพวกนี้ก่อนเนาะ ก็ต้องขอโทษแฟนๆที่ชอบบ้านร้างด้วยนะครับผม <laughs> คุณมะลิวันนะครับผมสวัสดี สวัสดีพี่มะลิวันนะครับผมสวัสดีจ้านะครับน้องหนุ่มมาคนเดียวเหรอคะนะครับพี่เอกไปไหนเหรอครับอ๋อวันนี้พี่มะลิวันครับ คุณเอกนะครับวันนี้พี่เอกทำโอนะครับผมที่โรงงานต้องรีบส่งของด่วนนะครับพี่เอกก็เลยติดวันเสาร์วันนี้อีกวันหนึ่งนะพี่เอกก็ไปทำโอครับ แล้วก็พี่เอกก็อยู่ในไลฟ์สดด้วยนะครับ <laughs> สามารถทักทายพี่เอกได้นะตอนนี้น่าจะกินข้าวอะครับผม พี่เอกน่าจะกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้ประมาณสัก5-6 โมงพี่เอกก็จะมาถึงบ้านเนาะไม่แน่ใจว่าพี่เอกจะเข้ามาตามจะเข้ามาหาผมที่นี่ทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมง่วงนอนง่วงนอนนะครับอาจารย์บุญยืนง่วงนอน <laughs> ง่วงนอนมากๆโอเคครับอาจารย์นะครับผมพักผ่อนก็ได้นะอาจารย์นะ <laughs> ง่วงนอนก็พักผ่อนได้นะครับผม พี่เอกนะครับแพนด้านะครับพี่เอกกลัวผีครับ <laughs> โอ้ยระดับพี่เอกกลัวผีนี่ผมแบบโอ้ยผมนี่น่าจะ กลัวกว่าพี่เอกมากนะครับเพราะว่าพี่เอกนี่แบบโหดกว่าผมอะนะครับขนาดที่บ่อน้ำมีคนตายนะครับผมพี่เอกยังสามารถที่จะไปกับดักในตอนตีหนึ่งตีสองอะไรได้นะผมว่าพี่เอกนี่สุดยอดกว่าผมอีก <laughs> คุณสาครบอกว่าคืนนี้พี่เอกมานอน รอพี่หนุ่มเลยนะครับหาปลาไว้นะทำกับข้าวรอพี่เอก คืนนี้พี่เอกมานอนรอที่นี่แล้วก็หาดักปลารอผมนะครับผมพี่สาครบอกอย่างนั้นนะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยว วันพรุ่งนี้ถ้าผมมาช่วงบ่ายก็จะได้มีกับข้าวเลยครับผม คุณแพนด้าบอกว่าช่วงนี้คลิปพี่หนุ่มสนุกมากๆค่ะอ๋อขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับน้องแพนด้าครับขอบคุณมากๆนะครับที่ชมคลิปแล้วก็มีความสุขกับคลิปของพวกเราเนาะก็ผมก็ตอนนี้ก็มีพี่เอกมาเสริมเนาะพี่เอกก็มีโอกาสอยากผมก็เลยให้พี่เอกทำช่องขึ้นมานะเพราะว่าพี่เอกก็มีไลฟ์สไตล์ที่แบบสุดๆเลยผมว่า พี่เอกชอบแบบ คอนเทนต์พี่เอกเนี่ยชอบหาปลาหรือว่าชอบ กับดักอะไรต่างๆนะ